ไขมันพอกตับ ตับอักเสบ พุงใหญ่ไม่อยากเป็นมะเร็งตับ อายุสั้น ตุยก่อนวัยห้ามกิน ห้า สิ่งนี้เด็ดขาดเลย เช็คนะถ้าตับคุณไม่ดีจะมีอาการอะไรบ้าง หนึ่ง เลยคันตามเนื้อตามตัว สอง นะครับคุณจะมีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย สาม คุณอาจจะมีปวดท้องใต้ชายโครงขวา แต่ถ้ามีเนี่ยเนี่ยไม่ค่อยดีแล้วนะ สี่ นะครับคุณอาจจะมีตัวเหลืองตาเหลือง ห้า คุณอาจจะท้องผูกสลับท้องเสีย หรือว่า หก คุณอาจจะมีอึเทา ปัสสาวะเปลี่ยนสี เจ็ด คุณกินข้าวแล้วท้องอืดไม่ย่อย หรือว่าท้องผูก พวกนี้เป็นอาการที่ตับคุณไม่ดีนะครับ หรือว่าตาคุณมันขุ่นหรือตาเหลืองนะครับ หรือว่าคุณกินมันไปแล้วไม่ย่อย ซึ่งไขมันพอกตับเป็นโรค non alcoholic fatty liver disease นะครับ หรือว่าโรคไขมันพอกตับที่ไม่ได้เกิดมาจากแอลกอฮอล์ สมัยก่อนเนี่ยไขมันพอกตับมันมาจากแอลกอฮอล์ซะเยอะ หรือการที่คุณติดไวรัสตับอักเสบก็ทำให้เป็นตับอักเสบ แล้วก็เป็นผังผืดก่อตับเป็นมะเร็งตับได้ ถ้าเกิดคุณเป็นไขมันพอกตับเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ เอาง่ายๆเลยนะ ฉันเป็นไขมันพอกตับหรือยัง ตอบยากมาก เพราะมันไม่มีอาการนะครับ มันเป็นหนึ่งในโรคที่จะทำให้คุณอายุสั้น แล้วก็เสี่ยงเป็นมะเร็งตับ ไม่มีอาการ ระยะหนึ่งระยะสองไม่มีอาการนะครับ แต่ถ้าเกิดวันที่คุณเป็นระยะสามขึ้นไปแล้วเนี่ย คุณจะเริ่มมีอาการ แล้วสัญญาณแรกๆเลยคือเอนไซม์ตับขึ้น ค่า เอ เอส ที ขึ้นมากกว่า สามสิบ แล้วค่า เอ แอล ที เกิน สี่สิบ แต่ถ้าแม่นยำที่สุดเลย คุณอยากรู้ว่าฉันตับอักเสบไหม เพื่อนๆต้องไปตรวจค่าไฟโบรสแกนนะครับ อันนี้จะเห็นเลยว่ามีไขมันพอกตับเท่าไหร่ มีผังผืดเท่าไหร่ ไตรกลีเซอไรด์เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เสี่ยงสูงที่จะเป็นไขมันพอกตับ ไตรยูริกเกิน หก อันนี้ก็เสี่ยงไขมันพอกตับเหมือนกันนะครับ หรือคุณไปตรวจไฟโบรสแกนมาแล้วหมอบอกเลยว่ามีไขมันพอกตับต้องรีบรักษานะครับ เพราะผมบอกเลยนะ คนไทย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้คือไขมันพอกตับไม่มียารักษา ข้อแรกห้ามเลยถ้าคุณเป็นไขมันพอกตับห้ามใส่เข้าปากเลยคือแอลกอฮอล์นะครับ เป็นสารพิษต่อร่างกายต่อตับโดยตรงนะครับ แอลกอฮอล์ไม่ใช่แค่เบียร์นะ แต่เบียร์เนี่ยตัวดีเลย เบียร์ เหล้า วิสกี้ พวกนี้ห้ามเลยถ้าเป็นไขมันพอกตับ แล้วถ้าคุณเป็นไขมันพอกตับแล้วคุณยังดื่มอยู่เนี่ย ตับจะยิ่งอักเสบ แล้วคุณหมอก็จะจ่ายยาบำรุงตับมาให้ชื่อว่าซิลิเมริน ซึ่งจริงๆมันเป็นสารสกัดบำรุงตับจากสมุนไพร ถ้าคุณเป็นไขมันพอกตับไม่ควรพลาด Milk Thistle แต่คุณต้องดูความเข้มข้นของสารสกัดมันด้วย ถ้าจะให้ดีต้องเป็น ห้าสิบต่อหนึ่ง Milk Thistle Extract นะครับ หรือที่เขามาทำเป็นยากิน Milk Thistle วันละหนึ่งเม็ดนะครับ บำรุงตับช่วยตับลดการทำลายล้างตับ และมีงานวิจัยเยอะที่สุดในบรรดาสมุนไพรและสารอาหารนะครับ ใครอยากศึกษาเพิ่มเรื่อง Milk Thistle สารสกัดฟื้นฟูตับนะครับ พิมพ์ว่าบำรุงตับใน inbox นะ ข้อที่สองที่ต้องห้ามสำหรับคนเป็นไขมันพอกตับนะครับ คือน้ำจิ้มมายองเนสกับเนื้อสัตว์ติดมันทอด มายองเนสคืออะไร ไขมันทรานส์ ไขมันเทียม อันเนี้ยเพิ่มไตรกลีเซอไรด์และยังมีน้ำตาลด้วย ไตรกลีเซอไรด์มาจากพืช ไขมันเทียมทั้งหลาย น้ำตาล น้ำเชื่อม ไขมันพอกตับไม่ควรกินเลย เปลี่ยนใหม่ ถ้าคุณจะกินน้ำจิ้มนะครับ เปลี่ยนเป็นพวก balsamic vinegar apple cider vinegar พวกนี้ดีม มากๆ ช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ลดไขมันพอกตับได้ หรือจิ้มน้ำมันมะกอกสกัดเย็นช่วยลดไขมันพอกตับคุณได้ หรือสารสกัดใบมะกอกถ้าใครหาได้นะเขาเรียกว่า olive leaf extract หรือจะเป็นโอเมก้าสามอันเนี้ยช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ได้โดยตรง ถ้าไตรกลีเซอไรด์คุณลดไขมันพอกตับคุณก็จะดีขึ้นสำหรับใครที่อยากศึกษาเพิ่มนะ เรื่องโอเมก้าสามพิมพ์ใน inbox ถามแอดมินหมอนะครับว่าโอเมก้าสามอันที่ สาม ที่ต้องห้ามสำหรับคนที่เป็นไขมันพอกตับคือสมูทตี้นะครับหรือน้ำผลไม้ banana smoothie tropical pineapple mango smoothie นะครับก็คือพวกน้ำผลไม้ปั่น คนที่เป็นไขมันพอกตับไม่ควรเอาผลไม้มาแยกกากน้ำตาลในเลือดคุณจะพุ่งเร็ว ถ้าคุณจะกินน้ำตาลฟรุกโตสจากผลไม้ต้องกินแบบที่มีกากใยด้วย กากใยจะช่วยลดน้ำตาลในเลือด จะช่วยลดไขมันในเลือด จะช่วยลดไขมันพอกตับได้ ผมแนะนำแบบนี้ดื่มกาแฟดำดีต่อตับคุณ ต้องแบบสกัดเย็นก็ได้ หรือจะเป็น drip ก็ได้ ขอแบบดำปี๋ ไม่หวานไม่นมไม่ครีมไม่น้ำตาลไม่น้ำตาลเทียมไม่คอฟฟี่เมตแต่ถ้าเกิดคุณไม่ชอบกาแฟชาเขียวมัทฉะจะช่วยลดความอักเสบในตับคุณได้ เอาชาเขียวขมๆแล้วก็กินสารสกัดมันด้วย ใครอยากศึกษาเพิ่มนะ เรื่องสารสกัดชาเขียวนะครับ พิมพ์ว่าชาเขียว อาหารต้องห้ามอันที่ สี่ ถ้าคุณเป็นไขมันพอกตับนะครับ ไม่ควรเลยก็คือโซดา พวกโซดาเบอร์รี่ green apple soda lychee soda นะครับ โซดามันก็คือน้ำเชื่อมดีๆนั่นเอง อันเนี้ยไขมันพอกตับแล้วคุณมองข้าม คุณอาจจะมองว่ามันไม่มีไขมัน มันไม่น่าจะไปพอกตับ แต่จริงๆแล้วไอ้พวกโซดา ไอ้พวกน้ำหวาน นมข้น น้ำเชื่อม High fructose corn syrup พวกเนี้ยเร่งมะเร็งตับ เร่งผังผืดเกาะตับ เร่งตับอักเสบ เปลี่ยนใหม่ครับ แทนที่คุณจะกินน้ำโซดาพวกนี้นะครับ คุณมากินสิ่งนี้แทน คนเป็นไขมันพอกตับต้องกินเป็นประจำเลยนะครับ คือเมนูผลไม้แบบมีกากใยนะแล้วดีที่สุดเลยสำหรับคนที่เป็นไขมันพอกตับนะ คือผลไม้ที่มีวิตามินซีและวิตามิน อี สูงสูงนะครับ กีวี ทับทิม บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ passion fruit ใครไขมันเลวเยอะน้ำตาลในเลือดสูงนะครับ acai bowl เป็น super super berry นะครับ มันคือเบอร์รี่จากอเมซอนที่มีสารต้านอักเสบเยอะที่สุดในบรรดาผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ดังนั้นถ้าคุณสามารถสั่ง acai berry เป็นลูกหรือถ้าหาไม่ได้ก็เป็นผงมากินนะครับ วันละ หนึ่ง ช้อนโต๊ะจะช่วยทำให้คุณหน้าใสทำให้คุณไขมันลดลงนิดหน่อย แต่ทำให้ภาวะอักเสบในร่างกายคุณลดลงได้ดีกว่าผลไม้เบอร์รี่ทุกชนิดเลยหมอมีสูตรให้ด้วยนะ ใครอยากได้เป็นผงอะไซอี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆพิมพ์ว่าอะไซอีนะหมอให้สูตรเลยสิ่งที่คนเป็นไขมันพอกตับเนี่ยต้องหามากิน คือผลไม้วิตามินซีสูงอะไซอี้โยเกิร์ตไม่หวาน cacao nibs แล้วก็โรยผงมัทฉะ นี่คือสุดยอดขนม ลดไขมันพอกตับคุณ สุดยอดขนมลดไขมันพอกตับ ยิ่งกินยิ่งหน้าใส ยิ่งกินยิ่งขับถ่ายดี ยิ่งกินยิ่งหลอดเลือดดี ความดันลดและไขมันเลวลดนะครับ คือโยเกิร์ตธรรมชาติจากมะพร้าวหรือจากถั่วเหลือง หรือจากกรีกโยเกิร์ตก็ได้ ไม่หวานนะอันที่ หนึ่ง แล้วคุณจะได้โปรไบโอติกส์ด้วย สอง โรยด้วยผงอาไซอี้หนึ่งช้อนโต๊ะ แต่อย่าไปโดนการตลาดหลอก ผงอาไซอี้ข้างนอกในห้างสรรพสินค้าส่วนใหญ่มีน้ำตาลและไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมอเลยไปเลือกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาให้นะครับ ใครอยากได้ก็ถามในแอดมินหมอใน inbox ได้นะครับ สาม นะครับ คือ cacao nibs เป็นสุดยอดโกโก้ของจริงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผ่านกระบวนการอะไรเลย ตามด้วยกีวี ตามด้วยทับทิม ตามด้วยฝรั่ง เก๋ากี้สัก หนึ่ง ช้อนชา ไม่พอกลับไปที่เมล็ดฟักทองทานตะวัน เมล็ดเจียเมล็ดแฟลกซ์โคตรอร่อย โคตรชะลอวัย ไขมันพอกตับ ห้ามทำสิ่งนี้ ห้ามขี้เกียจออกกำลังกาย คุณต้องออกกำลังกายทุกวัน ดีที่สุดคือ weight training ไปยก weight ไปเพิ่มกล้าม และเดินหลังกินข้าวนะครับ เวลาที่คุณเดินหลังกินข้าว ห้า นาทีจะช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้เล็กน้อยนะครับ แล้วเวลาน้ำตาลในเลือดคุณมันลดหลังมื้ออาหาร โอกาสที่มันจะไปเปลี่ยนเป็นไตรกลีเซอไรด์มันก็จะลดลง คุณจะปั่นจักรยานก็ได้ แต่ปั่นจักรยานก็ต้องไป weight เพิ่มนะครับ เพราะปั่นจักรยานมันได้กล้ามเนื้อแค่ขา มันจะไม่ได้กล้ามเนื้อหลังอกไหล่หน้าท้องแขนไม่ได้ คนที่เป็นไขมันพอกตับต้องมีทั้งการออกกำลังกายด้วยการ cardio และการออกกำลังกายด้วยการ weight training คู่กัน รวมถึงการนั่งสมาธิก่อนนอนด้วย เพราะถ้าคุณนอนไม่ดีไขมันพอกตับหายาก ภาวะดื้ออินซูลินก็ไม่หาย ภาวะดื้ออินซูลินคือสาเหตุของโรคไขมันพอกตับที่ไม่ได้มาจากแอลกอฮอล์ ก็คือการที่คุณกินแป้งน้ำตาลเส้นขนมปังน้ำหวาน ทุกอย่างที่เป็นคาร์โบไฮเดรตขัดสีมากเกินความจำเป็น พอร่างกายดื้ออินซูลินน้ำตาลเก็บเข้าเซลล์ไม่ได้เผาผลาญไม่ได้ถูกเปลี่ยนเป็นไตรกลีเซอไรด์ ไตรกลีเซอไรด์ก็คือไขมันที่ไปพอกตับคุณ แล้วถ้าไขมันมันพอกตับคุณมันเพิ่มความเสี่ยงเร่งมัจจุราช สี่ ตัวนะครับ โรคสมองเสื่อม โรคเส้นเลือดสมองตีบแตกอุดตัน โรคหัวใจวาย และโรคมะเร็ง และตัวที่จะช่วยให้ภาวะดื้ออินซูลินคุณดีขึ้น คือวิตามิน ดี สาม นะครับ แต่ถ้าคุณจะไปกินวิตามิน ดี สาม เนี่ย คุณต้องกินคู่กับวิตามิน เค สอง ด้วย วิตามิน ดี สาม จะช่วยคุณดูดซึมแคลเซียม วิตามิน เค สอง จะช่วยให้แคลเซียมไปถูกเก็บและเสริมสร้างกระดูก และลดการตกค้างของแคลเซียมและหินปูนในหลอดเลือดและในร่างกายของคุณ ใครอยากศึกษาความรู้นะพิมพ์ว่า ดี เค แล้วทักใน inbox ถ้าคุณไม่อยากกระดูกพรุนกระดูกหักล้มและนอนติดเตียงตุยก่อนวัยนะครับ เลิกไปกินแคลเซียม แล้วคิดว่ากระดูกคุณจะแข็งแรงอันนี้งานวิจัยออกมาฟันธงแล้วว่ากินแคลเซียมไม่ค่อยมีประโยชน์เลย ดื่มนมไม่มีประโยชน์ต่อกระดูกคุณ ถ้าคุณไม่ weight training นะครับ กระดูกคุณไม่มีการกระตุ้นให้เก็บแคลเซียมนะครับ ยิ่งคนส่วนใหญ่กินแคลเซียมคาร์บอเนตไม่มีประโยชน์ไม่ช่วยอาจจะตกค้างนะครับ ดังนั้นถ้าคุณเลข สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ร้อย ต้องไป weight training ทุกคน ถ้าคุณอยากกระดูกแข็งแรง ถ้าคุณอยากอายุยืนแล้วเที่ยวรอบโลกได้ และนี่ก็คือการบ้านที่หมอให้คุณ และเรื่องกระดูกนะ หมอให้แม่หมอกินแคลเซียมออร์แกนิกจากสาหร่ายธรรมชาติ ที่มีเกลือแร่จำเป็นหลายชนิดมารวมกัน ใครอยากดูตัวอย่างพิมพ์แคลเซียมนะครับ ถ้าคุณความดันสูงไขมันสูง กินยาสแตติน หรือกินยาลดความดัน สิ่งที่คุณต้องกินเพิ่มคือโคเอนไซม์ คิว สิบ วันละ สองร้อย มิลลิกรัม ตอนเช้าพร้อมอาหารเช้า ขอดูสูตร โค คิว สิบ Whole Food Ubiquinone ที่หมอกินนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ถามแอดมินเอา พิมพ์ว่า โค คิว สิบ อันที่สองคือโอเมก้าสามนะครับ เพราะโอเมก้าสามมันช่วยลดปวดได้ มันช่วยลดไขมันเลวได้ มันช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ได้ ตัวที่สามคือสารสกัดลดไขมันเลวหรือว่า Red Yeast Rice Extract ให้กินวันละ หนึ่งถึงสาม เม็ด เริ่มที่ หนึ่ง เม็ดก่อน คู่กับ โค คิว สิบ ใครอยากได้สูตรพิมพ์ว่าสมดุลไขมัน ตัวที่สี่คือวิตามิน B รวมนะครับ ตัวสุดท้ายนะ ถ้าคุณเป็นความดันไขมัน แล้วคุณกินยาลดไขมันอยู่นะครับ ตัวที่คุณต้องกินแล้วก็ขาดไม่ได้นะครับ คือโปรไบโอติกวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะ ใครยังไม่มีโปรไบโอติกดีๆกิน ขอดูสูตรหมอได้พิมพ์ว่าโปรไบโอติกส์แล้วก็วิตามินซีตัวหนึ่งที่ไม่ควรขาด อี จี ซี จี ของหมอดีมากกินอยู่ช่วยเร่งระบบเผาผลาญดีมากก่อนออกกำลังกาย อันนี้ผมก็ confirm นะ เพราะผมเองก็กินเหงื่อออกพลั่ก burn แล้วก็ไม่ค่อยหิวนะครับเพื่อนๆที่ดูหมออยู่วันนี้ช่วยมาอัปเดตกับหมอด้วย ขอให้ทุกคนนะแข็งแรงไร้พุงอายุยืน ไขมันพอกตับหายหน้าเด็กหน้าใสๆเหมือนหมอโอ๊คนะครับผมหมอโอ๊ค ศุภฤกษ์แพทย์อเมริกันบอร์ดเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพสวัสดีครับ